สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Ruang Lao Lao Ruang อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราช่อง Ruang Lao Lao Ruang นะครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่อง10เครื่องรางทนสิทธิ์ อาถรรพ์จากธรรมชาติ กายสิทธิ์จากธรรมชาติ 1. ไผ่ตัน หรือไผ่ด้ามขวาน เป็นไม้มงคลชนิดหนึ่ง ลำต้นไม่มีรูกลวงหรือตัน ไม่เหมือนไผ่ทั่วไป ถือเป็นของทนสิทธิ์ เป็นเครื่องรางของขลังด้านมหาอุด คงกระพันชาตรี แคล้วคลาดปลอดภัย เป็นเมตตามหานิยม ทำให้มีโชคลาภดีมาก คตไม้ไผ่ธาตุกายสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวเอง เทพสถิตรักษาเป็นของอาถรรพ์มีฤทธิ์ บุคคลใดมีไว้ครอบครองในบ้าน จะช่วยขับไล่ภูตผีปีศาจ ขับสิ่งชั่วร้าย ขับไล่เสนียดจันไรออกจากบ้าน และตัวบุคคลที่อยู่อาศัยในบ้านนั้น ไล่คุณไสยมนต์ดำออกไป มีไว้ตามร้านค้า จะเรียกเงินเรียกทองเข้าร้าน ดึงดูดคนเข้าร้าน จับจ่ายคล่องตัว คตไม้ไผ่จะทำให้ชีวิตลื่นไหล ชีวิตคู่ครองที่ขัดแย้งกันไม่ปรองดองกัน คตไม้ไผ่จะช่วยประสานรักกันได้ 2. คตไม้กาหลง เป็นของดีตามธรรมชาติ ประเภทของทนสิทธิ์ที่หายากมาก เป็นของกายสิทธิ์มีอิทธิฤทธิ์เกรียงไกรร้อยปีพันปีจึงจะเกิดขึ้นได้สักต้นหนึ่ง มีพุทธคุณจัดอยู่ในขั้นสุดยอดทางมหาเสน่ห์ มหารัก มหาหลง ณจังงัง โชคลาภแคล้วคลาดปลอดภัย เป็นมหาอำนาจมหานิยมรุนแรง ทำมาหากินคล่องตัวดี เจริญรุ่งเรือง มีโชคลาภสมหวังทุกประการ 3. เถาหลง เถาวัลย์หลง เขาหลง หรือสาวหลง นิยมใช้ทางเมตตามหานิยมมาตั้งแต่โบราณ เถาวัลย์หลง เครือสาวหลง เครือเขาหลง เครือเถาหลง มีหลายชื่อเรียก เป็นของอาถรรพ์ทางธรรมชาติที่หาได้ยากมักจะพบในป่าลึก เชื่อกันว่าเครือสาวหลงนี้จะอยู่ทางเข้าเมืองลับแล เพื่อป้องกันทางเข้าเมืองลับแล ถ้าใครข้ามเถาวัลย์นี้จะหลงงงงวย แม้แต่นกที่บินผ่านต้นไม้ ที่มีเถาวัลย์นี้ก็จะหลงอยู่ในต้นไม้ไปไหนไม่ได้ ต้องตายอยู่ใต้ต้น คนโบราณจึงนิยมใช้เป็นเรื่องของเสน่ห์เมตตามหานิยม 4. ไม้แหย่แย้หรือว่านเทวบุตร ความเชื่อพื้นบ้าน เชื่อว่าว่านหรือไม้มงคลตัวนี้มีพุทธคุณด้านเมตตามหานิยม ผู้คนรักใคร่ ดึงดูดใจคน หรือสะกดใจคนให้โน้มน้าวตาม หากพกติดตัวจะเป็นของขลังทางด้านโชคลาภเป็นมหาละรวยเป็นมหาเสน่ห์มหาลาภได้ทุกชนิดถ้าผู้ครอบครองมีจิตใจตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรมมีจิตเมตตาเบาสบายย่อมทำให้เกิดผลสำฤทธิ์ตามปรารถนาได้ทุกประการ 5. ไม้พญางิ้วดำถือว่าเป็นไม้มงคลเป็นมหาพญาแห่งไม้มงคลซึ่งหาพบเจอได้ยากมากและมีความศักดิ์สิทธิ์หากใครบูชาอย่างศรัทธานั้นเชื่อว่าจะมีความคงกระพันชาตรีช่วยป้องกันคุณไสยมนต์ดำต่างๆจะทำให้เกิดผลสำเร็จในทุกความปรารถนา ที่เป็นสิ่งดีนำพาแต่ความโชคดีมาให้ 6. กัลปังหา กัลปังหาเป็นสัตว์ทะเลชนิดหนึ่งซึ่งเมื่ออยู่ในน้ำจะมีลักษณะอ่อนนุ่ม แต่เมื่อตายแล้วอยู่บนบกกลับแข็งจัดเป็นของทนสิทธิ์ที่มีพลังในตัวเองในส่วนความเชื่อทางเครื่องรางของขลังกัลปังหาดำกัลปังหาทองดำกัลปังหาขาว พุทธคุณจะโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมโชคลาภเงินทองคงกระพันชาตรีเป็นมหาอุดเจริญรุ่งเรืองทางการค้ากัลปังหาแดงพุทธคุณจะโดดเด่นด้านเมตตามหานิยมคงกระพันชาตรีเป็นมหาอุดลางสังหรณ์เตือนภัยอย่างรู้ฟ้าดินถ้าใครหากัลปังหาได้ครบ3ชนิดนี้ถือว่าสุดยอดแล้ว 7. ดอกรักซ้อนน้ำมันว่านดอกรักซ้อนซึ่งมีพุทธคุณด้านมหาเสน่ห์ ติดต่อการงานเจรจาราบรื่นด้านมหาเสน่ห์เหลือล้นเป็นที่เมตตาของเจ้านายและเพื่อนร่วมงานทำงานกลางคืนก็ใช้ได้เป็นที่ต้องตาต้องใจนัก 8. ข้าวสารหินเป็นของดีวิเศษกายสิทธิ์มีอานุภาพในเรื่องของโชคลาภโภคทรัพย์เป็นเสน่ห์เมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยจากอันตรายต่างๆเรียกได้ว่าเป็นของทนสิทธิ์ซึ่งมีเทพเทวาคนธรรพ์คอยรักษาอยู่บางคนมีความเชื่อและนับถือว่าเป็นพระธาตุเรียกว่าพระธาตุข้าวสารหินผู้ใดมีข้าวสารหินศักดิ์สิทธิ์จะมีเงินไม่ขาดมือผู้ใดค้าขายจะค้าขายดีมากและยังมีความเชื่อว่าพระแม่ธรณีท่านอธิษฐานไว้ให้เป็นข้าวสารหินเป็นของดีไม่เน่าเปื่อยคงทนถาวร อธิษฐานขอสิ่งใดก็สมความปรารถนาทุกประการ 9. ลูกลานลูกดีควายลูกสวาทลูกไม้มงคล3ประการอิทธิคุณของลูกไม้โดยความเชื่อว่าลูกไม้มงคล3ประการนี้แต่ละชนิดมีคุณวิเศษไม่เหมือนกันคือ 1. ลูกสวาทมีคุณทางเมตตามหานิยม 2. ลูกลานจะมีอานุภาพทางแคล้วคลาดและไว้ใช้ทำน้ำมนต์ 3. ลูกประคำดีควาย มีคุณทางด้านคงกระพันชาตรี ป้องกันภูตผีปีศาจและคุณไสยมนต์ดำ ป้องกันเสนียดจันไร หากพกติดตัวจะช่วยป้องกันอันตรายต่างๆ เป็นที่รักเมตตาของคนทั้งหลาย หรือถ้าใครบูชาที่บ้านเรือน หรือร้านค้า ก็จะเป็นมงคลกับสถานที่นั้นๆ 10. น้ำเต้า เป็นหนึ่งในของวิเศษของเซียน ภายหลังนิยมทำเป็นเครื่องรางมงคล แขวนไว้ตามบ้านเรือน เพื่อขับไล่สิ่งชั่วร้าย ขับไล่สิ่งอัปมงคล เพราะมีความเชื่อว่าจะช่วยส่งเสริมในเรื่องของสุขภาพ ชีวิตยืนยาว ไร้โรคภัยไข้เจ็บ และช่วยเสริมในเรื่องของการเงิน ทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมา ส่วนใหญ่จะนิยมนำน้ำเต้ามาประดับไว้ที่ร้านค้า หรือนำมาประดับไว้ที่บ้าน เพื่อความเป็นสิริมงคล ช่วยเรียกโชคเรียกลาภและความร่ำรวย และในคลิปนี้หากมีเนื้อหาข้อมูลผิดพลาด ฝากคุณผู้ชมทุกท่าน คอมเมนต์ด้านล่างมาบอกก็ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง Ruang Lao Lao Ruang เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ